ฝึกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้คุณรวยไปตลอดชีวิต ผมอยากจะบอกคุณนะครับว่าหลังจากที่นะครับผมได้ศึกษานะครับเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดสายเสกนะครับมาอย่างเกิน 20 ปีแล้วนะครับ มีหนึ่งความลับนะครับที่สามารถช่วยคุณและการฝึกนั้นค่อนข้างง่ายด้วย ขอบคุณคุณชุติมามากครับ คุณอังสุชาวันนะครับ คุณพิสมัยครับ มีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับ เรียกว่า self image นะครับ หมายถึงภาพของตัวคุณเองในใจคุณนะครับ ภาพนี้นะครับเป็นการที่คุณมองตัวคุณเองนะครับ คุณมองตัวคุณเองว่าคุณเป็นคนแบบไหน ฉันเป็นคนที่ขี้อาย ฉันพูดไม่เก่ง ฉัน ไม่กล้าพูดในห้องประชุมหรืออะไรก็ตาม อ๋อ ฉันไม่ค่อยสวย คุณเข้าใจไหมครับว่าเจ้าสิ่งนี้นะครับ ภาพนะครับ ภาพตนเองในใจนะครับ คุณมองตัวเองอย่างไรนะครับ คือสิ่งที่จะกำหนดชีวิตของคุณ คุณทราบไหมครับว่าคุณจะต้องเปลี่ยนการมองตัวเองให้ได้ ถ้าคุณเปลี่ยนการมองตัวเองไม่ได้ คุณคิดลึกๆในใจว่าฉันน่าเกลียด ฉันไม่สวย ฉันน่าเกลียด ฉันไม่มีเสน่ห์ คุณกำลังนะครับ ดึงดูดแล้วก็เสกประสบการณ์นั้นนะครับ ไปเรื่อยๆเลยแหละ คราวนี้คุณเข้าใจไหมครับว่าในกฎแรงดึงดูดนะครับ law of attraction เนี่ยนะครับ กฎนี้บอกว่าคุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณดึงดูดคนที่คุณเป็นอยู่ข้างใน ฉะนั้นเมื่อคุณจะเปลี่ยนตัวตนข้างในคุณสิ่งแรกเลยนะครับ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ คุณจะต้องเปลี่ยน self image เปลี่ยนภาพตัวเองในใจนะครับ ให้เป็นคนที่ดีขึ้นมันสำคัญมาก นี่เป็นหนึ่งในปัจจัยดึงดูดและเสกนะครับ ที่สำคัญที่สุดในโลกใบนี้แม็กเวลมอร์แม็กนะครับเวลมอร์นะครับ ผู้เขียนไซเบอร์นะครับ Cybernetic นะครับเขาบอกว่าถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนการมองตัวเองให้ดีขึ้น คุณก็จะกลายเป็นคนที่ทำร้ายตัวคุณเองโดยไม่รู้ตัวตราบใดที่คุณยังคิดว่าคุณไม่สวย คุณไร้ค่า คุณไม่คู่ควร คุณดีไม่พอนะ อะไรก็แล้วแต่คราวนี้เรามาเข้าถึงเนื้อหาที่จะช่วยคุณนะครับ ฉะนั้นแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับ ถ้าคุณทำนะครับ เพียงวันละทำเพียง 5 นาทีนะครับ คุณทำเพียง 5 นาทีต่อวันนะครับ เพียง 21 วัน และก่อนจะถึง 21 วันด้วย คุณจะพบว่านะครับ จิตใจของคุณนั้นดึงดูดเงินนะครับ ราวกับผึ้งดึงดูดน้ำหวาน น้ำหวานดึงดูดผึ้งอย่างนั้นเลย มันง่ายมากๆเลย คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ร้ายกาจที่สุดในโลก คือการที่คุณมองตัวเอง อย่าเด็ดขาด ฝรั่งบอกว่า I am นี่คือลักษณะกำหนดนิยามนะครับ ภาพในใจของเขานะครับ I am poor หรือฉันยากจน ฉันเป็นคนจน เราหลับตาแล้วเรามองตัวเอง ฉันยากจนเหลือเกิน ฉันเป็นคนจน และภาพในใจของคุณกำหนดวันนี้และอนาคตของคุณ ลองนึกภาพนั้นดู You have to change it คุณต้องเปลี่ยนมัน คุณเข้าใจไหมว่าคุณเป็นอย่างนี้ไม่ได้ คุณทราบไหมว่ามันสำคัญมากที่คุณจะท้าทายตัวเองเพียง 5 นาทีต่อวัน คุณนั่งลงนะครับ นั่งลงแล้วคุณตอกย้ำภาพตัวเองในใจคนใหม่ คุณกลายเป็น the new you คนใหม่ I am rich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  ฉันรวย คุณต้องเปลี่ยนภาพว่าคุณมองตัวเองว่าฉันรวย I am rich ถ้าหากว่าคุณใช้เวลา 5 นาที คุณพูดประโยคเดียว คุณพูดประโยคเดียว ประโยคเดียว 5 นาที ฉันรวย พูดแค่นี้แล้วคุณก็นั่งสมาธิไป I am rich I am rich หรือฉันรวย ฉันรวย ไปเรื่อยๆ 5 นาที ตั้งมือถือคุณไว้ 5 นาที พูดไปเรื่อย คุณจะพบว่าเมื่อเวลาผ่านไปเข้าใกล้ 5 นาที ความรู้สึกของคุณจะค่อยๆ เปลี่ยนไปอย่างมหัศจรรย์ คุณทราบไหมว่าจิตใต้สำนึกคุณนั้นมันนะครับ มันเรียนรู้จากสิ่งที่คุ้นเคย เคยชินและรู้จัก คุณทำให้มันรู้จักทีละน้อย ทีแรกๆมันไม่คุ้นเคย อะไรกันนี่ ฉันรวยเหรอ แต่เมื่อคุณนั่งสมาธิ คุณพูดออกมาเบาๆ I am rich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  ฉันรวย ฉันรวย ไปเรื่อยๆ คุณต้องทำ5นาทีให้ได้นะ แล้วคุณต้องสาบานกับตัวคุณเองว่าคุณจะอุทิศเวลาวันละ5นาที เพื่อเปลี่ยนภาพตัวเองในใจ จากคนที่ฐานะปานกลาง จากคนที่ เดือนชนเดือน จากคนที่ค่อนข้างจนมาก เงินร้อยเงินพันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรแบบนี้ ผมบอกคุณเลยว่า เพราะว่าคุณมองตัวเองเป็นคนจนมาตลอด คุณไม่กล้าที่จะยืนหยัดยืนยันว่าขอเปลี่ยนการมองตัวเอง ลองนึกดูว่าคุณเปลี่ยนการมองตัวเองทุกวัน I am rich I am rich พูดไปเรื่อยๆ 5 นาที เพื่อเปลี่ยน self image เพียงอย่าว่าแต่ 21 วันเลย ถ้าคุณจนมาโดยตลอดชีวิต แล้วคุณเสียสละ 5 นาที เพื่อค้นพบแสงสว่าง เพื่อที่คุณจะรวยและเหลือเฟือไปตลอดชีวิต คุณว่าคุณยอมได้ไหม ที่คุณจะไม่ฝึกปฏิบัติ คุณมีอะไรจะสูญเสียไหม เพียงเสียงของคุณ เวลาของคุณเล็กน้อย และสมาธิจดจ่อเล็กน้อย ที่คุณจะยืนยันว่าภาพของตัวฉันเองคนใหม่ คือฉันไม่ใช่อะไรทั้งนั้น ยกเว้นฉันรวย คุณไม่ต้องการเป็นอย่างอื่น คุณเข้าใจไหม คุณต้องการเป็นคนแบบนี้ตลอดชีวิต คุณไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าอดีตมันจะเป็นยังไง แต่วันนี้ คือโอกาสของคุณที่คุณจะต้องสร้างภาพตัวเองในใจคนใหม่ที่คุณจะบอกจักรวาลเลยว่านี่คือคนที่ฉันเป็นและผมบอกคุณแล้วว่ากฎแรงดึงดูดไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการแต่เขาเป็นกฎแห่งการดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นเมื่อคุณเป็นคนจนคุณก็จะดึงดูดแต่เงินน้อยๆเงินไม่พอเงินหายากแต่เมื่อคุณสามารถที่จะพูดกับตัวเอง speak to yourself คุณสามารถที่จะแบบว่า will at yourself look at yourself see yourself มองตัวเองคุณเห็นตัวเองนะพอกันทีกับการเห็นตัวเองเป็นคนจนๆมันเป็นชีวิตที่น่าเบื่อมากมันขาดอิสรภาพมันขาด choice มันไม่มีทางเลือกถ้าคุณยืนหยัดทำมันวันละ5นาทีแค่นั้นแต่คุณทำแบบทุกวันสม่ำเสมอไม่ขาดสุดท้ายแล้วจิตใต้สำนึกจะไม่มีทางเลือกเขาจะต้องยอมรับตัวตนใหม่ของคุณว่า this is me นี่คือฉันนี่คือฉัน I am rich it is me มันคือฉัน